السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีความทนุถนอมแห่งพระผู้อภิบาล ได้โปรดประสบแด่ท่านผู้มีเกียรติที่รักยิ่งทุกท่าน ท่านผู้รับชมรับฟังรายการ หน้าต่างครูฟัรดูอีนอะห์ลิสซุนนะห์วันญะมาอะห์ที่รักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับในบรรยากาศสดๆทุกๆค่ำวันศุกร์ ที่เรามีโอกาสได้พูดคุยในเรื่องราวที่เกี่ยวพันกันกับฟะฎออิลุลอามาน เป็นสำคัญอย่างยิ่ง ที่ตอนนี้ท่านทั้งหลายและตัวกระผม มีโอกาสที่จะได้สัมผัสค่ำคืนอันมีเกียรติ วันคืนที่อยู่ในเดือนอันทรงเกียรตินั่นก็คือเดือนรอมฎอนนั่นเอง ในปัจจุบันนี้วินาทีนี้เราท่านต่างก็อยู่ในค่ำคืนที่ 25 ซึ่งเป็นค่ำคืนที่เรานั้นได้ดำรงตน เพื่อแสวงหาการอิบาดัตต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในฐานะที่เราอยู่ในค่ำคืน10คืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอน และวันนี้เป็นวันจุมอะห์ ซึ่งถือได้ว่าเป็นจุมอะห์สุดท้ายของเดือนรอมฎอนปีนี้ เราไม่มีโอกาสที่จะอ้อนวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เวลาหยุดอยู่เพียงเท่านี้ได้ เรามีความจำเป็นที่จะต้องอิบาดัตในทุกภาคผนวกแห่งความดี ที่อัลลอฮฺจะทรงช้อนพระหัตถ์มารับความดีความงามของเราขึ้นไปสู่พระพักตร์ของพระองค์สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นเนื้อนาบุญเป็นสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าได้วางกฎระเบียบแห่งการศรัทธากฎระเบียบแห่งการปฏิบัติ เอาไว้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนั่นเอง ในขณะเดียวกัน เราต่างก็มีคำถามที่จะต้องถามตัวเองว่า วันนี้เราเหลือเวลาอีกเพียง5วันเท่านั้น ที่เดือนรอมฎอนจะจากเราไป ในขณะเดียวกันก่อนที่รอมฎอนจะมาถึงนั้น ความรู้สึกณวินาทีที่รอมฎอนจะจากไป ในปริมาณ5วันที่เท่าเทียมกันนั้น เรารู้สึกแตกต่างกันหรือไม่ รอมฎอนจะจากลาเราไปแล้วเรามีความรู้สึกโหยหาทวินหาและมีความเศร้าใจบ้างหรือไม่ ประดุจดังรอมฎอนจะมาถึงเราในอีก5วันเมื่อข้างต้นรอมฎอนนั้น เรามีความปลื้มปิติ มีความต้องการและรอคอยการมาถึงของรอมฎอนหรือไม่ แต่ถ้าความรู้สึกของท่านทั้งหลายเป็นไปในทางกลับกัน เมื่อรอมฎอนมาถึงก็เกิดความเหนื่อยหน่าย แต่รอมฎอนจากไปแล้ว หรือเหลือเวลาอีกเพียงแค่ไม่กี่วัน เรากลับรู้สึกมีความยินดี นั่นไม่ใช่บรรทัดฐานของความเป็นมุสลิมีนที่มีความครบถ้วน ไม่ใช่บรรทัดฐานที่เราจะยึดเป็นแบบฉบับดังกุตวะฮะสนะของพระศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง หลังจากสัปดาห์ที่แล้วผมได้เอื้อนเอ่ยและพูดคุยกับท่านทั้งหลายในเรื่องราวที่เกี่ยวพันกันกับ ความประเสริฐของค่ำคืนไลลาตุลกอดัร ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงเวลาดังกล่าว วันนี้จึงมีความเห็นสมควร ที่จะต้องพูดถึงรัตติการต่างๆที่เกี่ยวพันกันกับ10คืนสุดท้าย ซึ่งในความเป็นจริงก็ได้เอื้อนเอ่ยไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังจากนั้นผ่านไปเราจะได้พบ กับความประเสริฐใน7วันแรก ของเดือนเชาวาล ท่านที่รักครับ ก่อนจะพูดถึง7วันแรกของเดือนเชาวาลท่านจะพบว่าใน7วันนั้น มีคุณูปการหลายประการเลยทีเดียวที่เกี่ยวพันกันกับ7วันนั้น อาทิเช่นวันที่1เดือนเชาวาลก็คืออิดิลฟิตร เป็นวันแห่งการรื่นเริง เป็นวันตรุษ เป็นวันที่เราจะต้องตีความคำว่าวันตรุษ ให้อยู่ในสายตาหรือเลนของความเป็นอิสลามให้ได้ อย่าไปมองถึงวันตรุษที่เราเองก็สัมผัสในทุกท่วงท่าของต่างศาสนิก ที่เขาเหล่านั้นมีวันตรุษแตกต่างกับเราอย่างสิ้นเชิง อีกหนึ่งความดีที่มีความสำคัญก็คือการถือศีลอด6วันในเดือนเชาวาล ซึ่งท่านจะพบว่านี่เป็นประการแรกนะครับที่วันนี้ผมจะพูดถึง เพราะมีความสำคัญมากมายเลยทีเดียวและมีคุณูปการหลายประการที่ใหญ่หลวงนัก ที่เราจะมีโอกาสได้เข้าไปสัมผัสในการถือศีลอดทั้ง6วันในเดือนเชาวาลวิธีปฏิบัติก็เกิดคำถามขึ้นมากมายว่าเราจะปฏิบัติควบรวมไปในคราวเดียวหรือจะแยกส่วนการปฏิบัติ หรือจะกระทำวันหนึ่งวันใดก็ได้ในเดือนเชาวาลวันนี้ จะมีคำตอบ วันนี้จะมีแนวทางที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์บางประการให้แก่ท่านทั้งหลาย การถือศีลอด6วันในเดือนเชาวาลนั้น บรรดาซะลาฟุตซอลิฮีนได้กล่าวเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้นะครับว่ามินซาวาบิลฮะซะนะติอัลฮะซะนะตุบะดะฮาวะมินญะซาอิซัยอะติอัสซัยอะตุบะดะฮา ในการตอบแทนความดีงามนั้นคือการตอบแทนความดีงามที่ต่อเนื่อง และการตอบแทนความชั่วร้ายนั้นก็คือการตอบแทนความชั่วร้ายที่ต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ซึ่งแน่นอนครับคำกล่าวของซะลัฟ ผู้ซึ่งระบือนามอย่างยิ่ง ในเรื่องราวที่เกี่ยวกับการสวามิภักดิ์ต่อพระผู้อภิบาล การกระทำความดีที่ต่อเนื่องด้วยความดีอีกความดีนั้น จะเป็นหลักประกัน จะเป็นส่วนเสริมเติมเต็มจะเป็นวัคซีนให้เรานั้นมีโอกาสได้ป้องกันจากการไม่รับอิบาดัตของเราของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเดือนรอมฎอน ใครสักคนที่ทำอิบาดัตครบถ้วนสมบูรณ์ในรอมฎอน แต่หาได้ไม่เขาไม่ได้ปฏิบัติอิบาดัตต่อเนื่องไปอีก6วันในเดือนเชาวาล ก็ประหนึ่งว่าเขาลุกจากการละหมาดลุกจากการอิบาดัตไป โดยที่ไม่ได้ใส่ใจซึ่งการเก็บซัจดะห์ให้เรียบร้อย เก็บคุณูปการต่างๆที่เกี่ยวพันกันกับภาคส่วนของอิบาดัตมากมายให้มันเรียบร้อยเสียก่อน เป็นการ สวาปามหรือมุมมามตะกละในเรื่องของการอิบาดัตโดยไม่ได้ให้ความสำคัญกับภาคส่วนของความละเอียดเล็กน้อยในส่วนของอิบาดัตที่มาเติมเต็ม นี่เป็นเพียงบางประการนะครับที่ชาวซะละฟุสซอลิฮีน ได้ให้ความสำคัญในเรื่องดังกล่าว ถ้าหากผู้ใดได้ปฏิบัติอามันอิบาดัตที่มีคุณค่าในเดือนชาวาลต่อเนื่องกับเดือนรอมฎอนแล้วนั้น บุคคลเหล่านี้จะได้รับการยกระดับขึ้นไปสู่ชั้นฟ้าขึ้นไปสู่เบื้องพระหัตถ์แห่งพระผู้อภิบาลนั่นเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าฟาอิซาฟารอกตะฟัน ซอบ เมื่อเจ้าเสร็จสิ้นจากภารกิจแล้ว เจ้าจงบากบั่นต่อการอิบาดัตในครั้งต่อไป ในซูเราะตุลอินชิรออายะห์ที่7นะครับได้ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อเราเสร็จสิ้นจากภารกิจที่ยิ่งใหญ่ในเดือนรอมฎอนก็คือการถือศีลอด ทั้ง30วันในเดือนรอมฎอน เรามิได้หยุดเพียงแค่นั้น เราก้าวเข้าสู่วันตรุษอีดิลฟิตรด้วยการกระทำอิบาดัตมากมายอาทิเช่นการจ่ายซอดะกอฮ์การจ่ายซะกาตฟิตรอสิ่งที่เป็นวาญิบสิ่งที่มีความจำเป็นต่อเรา รวมไปถึงมันดูบสิ่งที่เป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์ในการถือศีลอดใน6วันของเดือนชาวาลด้วยแล้วนั้น ก็จะทำให้พระผู้เป็นเจ้ามีความพอพระทัย มีความรักในสิ่งที่เราได้ปฏิบัติเหมือนดั่งที่อายะห์นี้ได้พันผูกเราเข้าไป ว่าเมื่อเสร็จสิ้นอิบาดัตหนึ่งแล้วก็จงรีบที่จะต้องปฏิบัติอิบาดัตในครั้งต่อไปนั่นเอง ซึ่งได้มีรายงานจากอันอาบีอายุบอัลอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะฮูฮัด ฮัดดะซะฮูอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละมันซอมะรอมฎอนซุมมะอัตบะอะฮุซิตตันมินชาวาลินกานะกาซิยามิดดะฮริ รอวาฮุมุสลิม ความว่าจากท่านอบูอัยยุบอัลอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ เล่าว่าได้ฟังท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าผู้ใดที่ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน หลังจากนั้นก็ได้ถือศีลอดอีก6วันในเดือนชาวาล เขาจะได้รับผลบุญประหนึ่งว่าเขาผู้นั้นได้ถือศีลอด1ปีเต็ม ท่านที่รักครับ จาก เรื่องราวของหะดีษบทนี้นั้น มีความสัมพันธ์และมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในชีวิตของเรา ท่านจะพบว่าคำว่าชาวาลนั้นหมายถึงการเพิ่มพูน หนึ่งความดีในเดือนรอมฎอนหนึ่งความดีในเดือนชาวาลจะถูกทบทวีคูณตูดออัฟขึ้นเป็น10ความดีด้วยกัน แน่นอนครับการถือศีลอดทั้ง30วันในเดือนรอมฎอนนั้นก็เท่ากับ30ความดี เมื่อคูณ10ก็จะพบว่ามีปริมาณถึง300ความดี ถือศีลอดอีก6วันในเดือนชาวาล ท่านจะได้พานิสงส์อีก6ความดีเมื่อคูณ10ความดีเข้าไปแล้วนั้น ก็จะพบว่าเท่ากับ60ความดีครบถ้วนกระบวนความทั้ง2เดือนนี้เมื่อท่านถือศีลอดรวมกันแล้วก็จะได้ความดีทั้งหมด360ความดีด้วยกัน นั่นเท่ากับ1ปีเต็ม ไม่มีที่ไหนแล้วครับไม่มีอะไรอีกแล้วที่เป็นเนื้อนาบุญเป็นผลพวงจากการอิบาดัตที่อัลลอฮ์ได้พันผูกพระศาสดาได้แจ้งให้กับเราเป็นการแจ้งข่าวดีแล้วก็บอกว่าเราทำเท่านี้ ได้เท่าไหร่ ต่างกับต่างศาสนิก ที่เขาไม่มีทางรู้เลย ว่าทำอะไรแล้วได้อะไร อิสลามมีกระบวนความในเรื่องของป้ายบอกทางเรื่องของ GPS เรื่องของผลพวงเมื่อไปถึงแล้วจะต้องทำอย่างไร บอกเราทุกอย่างที่เราควรรู้ และบอกทุกอย่างที่หลายคนไม่รู้ และไม่ใส่ใจ สิ่งเหล่านี้มีกระบวนความสำคัญมากมาย ซึ่งท่านจะเห็นได้ว่าเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เป็นเรื่องราวที่มันทำให้เรานึกขึ้นมาได้ว่า มนุษย์เกิดมาทุกคนอัลลอฮ์ไม่เคยทอดทิ้งใคร บุคคลที่เป็นมุสลิมเป็นมุกัลลัฟ อัลลอฮ์ทรงขีตอบะกับทุกชีวิตที่รับว่าพระองค์เป็นพระเจ้า แล้วก็มอบแนวทางให้มอบผลบุญให้ มอบทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์นั้นไม่เคยมอบให้แก่ประชาชาติใด นั่นแปลความได้ว่าวันนี้เนี่ยเราชุกูร เป็นพันๆหมื่นๆครั้งก็มิพอเพียงกับสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ได้มอบให้แก่เรา นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักประการถัดมาก็คือความประเสริฐ4ประการ ผมจะนำเสนอ4ประการเพื่อให้ท่านทั้งหลายเห็นถึงความสำคัญของการถือศีลอด6วันในเดือนเชาวาล ประการที่1การถือศีลอดในเดือนเชาวาลนั้นเปรียบเสมือนเช่นการละหมาดสุนัตรอวาติบ ซึ่งก็คือละหมาดก่อนและหลังละหมาดฟัรดู ใครที่ละหมาดสุนัตรอวาติบนะครับ ครบใน1วัน อัลลอฮ์จะทรง ลงเสาเข็มเพื่อสร้างบ้านหลังหนึ่งให้เขาในสวงสวรรค์ นี่คือเรื่องที่ง่ายที่สุดนะครับ และอัลลอฮ์ก็บอกแก่เราแล้ว แปลได้ความว่าถ้าเราใส่ใจกับการอิบาดัตที่เป็นมัฟรูฎอฮ์ทั้งหมด โดยหลงลืมที่จะกระทำมัสนูนะ เราก็จะได้อยู่บนสวรรค์เท่านั้นนะครับ จะไม่มีห้องหับไม่มีพื้นที่ที่เรามีโอกาสเป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว เหมือนดังบุคคลที่ได้กระทำอิบาดัตเหล่านี้นะครับ ก็คือการถือศีลอดในเดือนเชาวาลเท่ากับการละหมาดสุนัตรอวาติบ ซึ่งจะไม่มีเนื้อนาบุญใดที่จะเล็ดลอดไปจาก เงื้อมมือของเราได้ถ้าอัลลอฮ์ได้ทรงรับประกันไว้ให้ประการที่สองก็คือการถือศีลอดในเดือนเชาวาลนั้นเสมือนเป็นสัญญาณว่าการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนนั้น มุสตาจับ ใครที่ถือศีลอดในเดือนเชาวาล แปลว่าคนนั้นเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการถือศีลอดที่เป็นฟัรดู และมาเติมเต็มด้วยกับสุนนะห์มุอักกะดัน แต่หาได้ไม่กลับไปดูว่า บุคคลที่ไม่ได้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอนตามหลักอาดัต เขาจะไม่ได้ให้ความสนใจในการถือศีลอดในเดือนเชาวาลเป็นแน่ นี่คือหลักการคือปรัชญาการ ใครสักคนที่ทำอิบาดัตในเดือนเชาวาลอย่างครบถ้วนสมบูรณ์อัลลอฮ์จะรับประกันได้ว่าเขาจะได้อิบาดัตที่มุสตาญับ ในเดือนรอมฎอนอย่างครบถ้วนสมบูรณ์นี่คือความประเสริฐนะครับ ท่านมองไปดูในรายละเอียดของเดือนเชาวาลทุกกระบวนมุมกระบวนความแล้วท่านจะพบได้โดยทันทีว่า อัลลอฮ์ทรงมอบส่วนเสริมความดีมาทุกอิบาดัต อัลลอฮ์ทรงมอบมาให้เราทุกกระบวนความ ยกตัวอย่างเช่นการอาบน้ำละหมาด สุนัตให้อิสบากให้เพิ่มให้เกินให้เลยทั้งที่มัฟรูดอก็พอแล้ว นี่เรื่องง่ายๆนะครับ แล้วถ้าทำแล้วเราได้บุญเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง เหมือนกับการละทิ้งมักรูฮาตไม่มีศาสนาใดอีกแล้ว ที่การอยู่เฉยๆ ไม่ไปกระทำอะไร จะได้ผลบุญ เท่าไปกับศาสนาอิสลาม เพราะเพียงแค่เรายับยั้งเราไม่ปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงไม่ประสงค์ เหมือนกับการยับยั้งในการดื่มกินในการลดมองลดพูดลดคุย ลดสายตาอันไม่ถูกต้องในเดือนรอมฎอนนี่ก็เป็นการระงับไม่ต้องทำอะไรหรอกครับเราก็ได้ผลบุญแล้ว นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนักประการที่3ก็คือการถือศีลอดในเดือนชาวาลนั้นเป็นรูปแบบหนึ่งของการขอบคุณต่ออัลลอฮ์ วะลาอินชะกัรตุมลาอาซีดันนะกุม หากแม้นว่าถ้าเราไม่ขอบคุณในอิบาดัตหรือเนียมัตที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้แม้เพียงธุลีเดียว พระองค์จะไม่ทรงเพิ่มพูนความดีหรือเพิ่มพูนเนียมัตนั้นให้แก่เรา นั่นแปลว่าการขอบคุณที่มีต่อการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน หาได้เป็นการปล่อยวางหรือการรื่นเริงในวันอีดิลฟิตรีแต่เพียงเท่านั้น แต่มันคือการ กำราบหัวใจของเราให้แนบพระบาทแห่งพระผู้อภิบาลให้ได้ ในเดือนชาวาลว่าเราจะคง กระทำซุนนะห์มุอักกะดะห์ที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดในการถือศีลอด ก็คือการถือศีลอด6วันในเดือนชาวาลนั่นเองประการที่4การถือศีลอดในเดือนชาวาลนั้นแสดงถึงการอิบาดัต ของเขาต่ออัลลอฮ์ ว่าเป็นอิบาดัตที่ต่อเนื่อง มิใช่เพียงแค่เทศกาลเดียวหรือช่วงเวลาเดียวเท่านั้น แปลว่าอะไรครับ อิบาดัตที่เราทำต่อพระผู้อภิบาลงานที่เราทำให้อัลลอฮ์งานที่เราทำแล้วเราได้รับความรักจากอัลลอฮ์เนี่ย หาได้ทำแต่ในเพียงกำหนดเวลาที่เป็นมัฟรูดอเท่านั้นไม่ แต่เรามีโอกาสที่จะกระทำในส่วนอื่นๆเพื่อเพิ่มพูนความดีและทำให้ตัวเราต่างศาสนิกและผู้ร่วมอุดมการณ์ในความเป็นมุสลิมได้เห็นว่าในความเป็นจริงแล้วเราสามารถที่จะกระทำคุณงามความดีได้ตลอดทั้งปีนั่นเอง ซึ่งก็มาถึงคำถามครับว่าการถือศีลอด6วัน ในเดือนชาวาลนั้นอย่างไรดีที่สุด ท่านอิหมัมนาวาวีได้กล่าวว่ากอละอัศฮาบุนาวัลอัฟดอล อันตุซอมัสซิตตะตุมุตวาลียตันอากิบายามิลฟิตรี การถือศีลอดที่ดีเลิศนั้นคือหลังวันอีดิลฟิตรี ให้ถือศีลอด6วันติดต่อกันแต่ถ้าจะแยกวันกันหรือล่าช้าไปจนท้ายชาวาลนั้นก็ถือว่าได้ผลบุญเช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ไม่ในชัรฮุสซอฮีฮ์มุสลิมเล่ม4หน้าที่313ได้ระบุเอาไว้ ท่านอัลอัลลามะไซนุดดีนอัลฟานานีได้กล่าวว่าวะอิตติซอลูฮาบิยามิลอีด อัฟดอลุมุบาดะเราะห์ลิลอิบาดะห์ การถือศีลอด6วันของเดือนเชาวาลให้ต่อไปจากวันอีดัลฟิตร จะมีความประเสริฐยิ่งกว่า เนื่องจากจะเป็นการรีบทำอิบาดัต ในอีอานานุตตอลิบีนได้กล่าวเอาไว้ในเล่ม2หน้าที่420เรื่องนี้สำคัญนะครับ เพราะการรีบในการทำความดีนั้นส่งผลทำให้เราแจ้งต่อพระผู้อภิบาลว่าเรานั้นเป็นข้าทาสต่อพระองค์อย่างฉับพลัน ไม่ได้ละเลยปล่อยวางหรือทำให้เวลามันเลื่อนออกไป และคำถามที่ว่าการชดใช้ การถือศีลอด6วันของเดือนเชาวาลเนี่ยเราจะนำไปชดใช้ในเดือนรอมฎอนที่ขาดไปได้หรือไม่ คำตอบก็คือว่ามีอยู่ด้วยกัน2กรณีกรณีที่1กรณีที่ขาดศีลอดในเดือนรอมฎอนโดยมีอุปสรรคเช่นเจ็บป่วยมีประจำเดือนหรือเดินทาง สามารถที่จะกระทำมัสนูนะห์ได้ก่อน เพราะนั่นเราเกิดจากความบกพร่องทางอุปสรรค นะครับท่านอิบนุฮะญัรอัลไฮตามีได้กล่าวว่าอิลลาฟีมันตะอัดดาบิฟิตริฮิลิอันนะฮูยันซามุฮูอัลกอฎออุฟารอน ในตัวฟะตุลมุฮตาดเล่ม2เล่ม3หน้าที่457นี่คือกรณีที่1คนที่มีอุปสรรคจะสามารถปฏิบัติ การถือศีลอดสุนัตในเดือนเชาวาลได้ก่อนแล้วค่อยมาชด ข้อที่2กรณีขาดศีลอดรอมฎอนโดยไม่มีอุปสรรคใดๆถือว่าฮารอมถือศีลอด6วันในเดือนเชาวาลก่อนนะครับ ท่านชัยคุลอิสลามอับดุลลอฮ์อัชชัรกอวีได้กล่าวว่าอินนะอัฟตอรฮูตาอัดดียันฮารุมาอะลัยฮิซามุฮา ลิมาฟีฮิมินตะคีล กอฎออิอัลฟารี ในฮาชียะห์อัชชัรกอวีเล่ม2หน้าที่322การถือศีลอดชดใช้รอมฎอนพร้อมกับเนียดถือศีลอด6วันของเดือนเชาวาลนั้น อนุญาตให้กระทำได้นะครับ ตามทัศนะของปราชญ์ยุคหลัง แต่ผลบุญก็จะลดหลั่นกันไปนั่นเอง ท่านที่รักและเคารพครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อนาบุญนั่นเป็นส่วนของสิ่งที่เกี่ยวพันกันกับการถือศีลอด6วันในเดือนเชาวาล แต่ถ้าท่านกลับไปดูแล้วว่าท่านจะพบโดยทันทีว่าชีวิตของเราไม่ได้พันผูกตัวเองอยู่เพียงแค่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเพียงปีนี้เท่านั้น ในวันต่อๆไปเราก็จะมีโอกาสได้สัมผัสอิบาดัตหลากหลายประการ วันนี้ผมคงจะก้าวเข้าไปถึงเรื่องราวของอีดิลฟิตรีได้ไม่มาก แต่ก็อยากจะเอื้อนเอ่ยกับท่านว่าในอีดิลฟิตรี เป็นวันที่มีความสมบูรณ์เป็นวันแห่งวันตรุษ เราเคยรับรู้วันตรุษ ในสากลมามากจะพบว่านั่นไม่ใช่วิถีของอิสลาม และถ้าใครสักคนหนึ่งจะให้ความสำคัญกับวันตรุษนั้น เขาจะต้องกลับไปดูว่าจริงๆแล้ววันตรุษในอิสลามนั้นมีอยู่ด้วยกัน5วัน วันที่หนึ่ง ก็คือวันที่มุสลิมคนหนึ่งไม่ได้ถูกบันทึกความชั่วไปเลยแม้เพียงบรรทัดเดียววันที่สองก็คือวันที่เขาได้จากโลกนี้ไปด้วยสภาพของการมีศรัทธาวันที่สามวันที่ผ่านสะพานซิรอตัลมุสตากิม ไปอย่างสายฟ้าแลบวันที่สี่วันที่เขาได้เข้าสู่สวงสวรรค์วันที่ห้าคือวันที่เขาได้พบกับพระพักตร์แห่งพระผู้อภิบาล ท่านที่รักครับท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซรอฎิยัลลอฮุอันฮุ มีลูกชายคนหนึ่งชื่ออับดุลมาลิก ในวันตรุษเขาสวมเสื้อผ้าเก่าๆผ่านมา ท่าน ผู้เป็นพ่อก็ได้เห็น แล้วก็ร้องไห้ลูกชายก็เดินไปถามว่าท่านร้องไห้ทำไม พ่อก็ตอบไปว่ากลัวว่าลูกจะ ด้อยไปกว่าเพื่อนๆในการที่ลูกไม่ได้สวมผ้าที่สวยงาม ลูกจึงบอกกับผู้เป็นพ่อว่าหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ ข้าอยู่ในโลกนี้ก็เพื่อที่จะหวังความพอพระทัยแห่งพระผู้อภิบาลด้วยความรักที่พ่อแม่มอบให้และความพอใจในสิ่งที่ลูกเป็น ท่านอับดุลลอฮ์ ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซ ผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮ์ก็ได้เอื้อมมือมาจับไหล่ทั้งสองของลูกชายแล้วก็จูบไปที่ระหว่างสองคิ้ว แล้วก็บอกว่าอัลลอฮ์ได้ทรงรักเจ้า และฉันได้ พอใจในสิ่งที่เจ้าเป็นและเจ้าเป็นบุตรชายที่มีความสมถะที่สุดนี่ครับคือสิ่งที่ชัดเจนว่าสุดท้ายแล้วเราไม่ได้หาความดีงามจากการไปมองเสื้อผ้าใหม่ๆเพียงอย่างเดียวถ้าเราไม่มีเราก็สามารถจะเป็นบุคคลที่รื่นเริงหรือได้รับความรักจากอัลลอฮ์ในวันตรุษได้แต่สุนัตก็คือจะต้องรื่นเริงกับการเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ๆและการกระทำสิ่งที่เป็นสุนนะห์ในวันตรุษให้ครบถ้วนทุกประการนั่นเองวันนี้ผมจะทิ้งท้ายด้วยการพูดถึง คุณงามความดีในเดือนรอมฎอนรวมไปถึงวันตรุษก็คือการซอดาเกาะห์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายการหน้าต่างครูฟัรดูอีนเป็นรายการที่ ผูกพันเกี่ยวพันกับเด็กกำพร้าและรวมไปถึงเรื่องราวต่างๆมากมายเกี่ยวข้องกันกับคุณงามความดีในสังคมโอกาสที่ดีงามที่ท่านจะเสริมเติมเต็มในส่วนที่เป็นพลานิสงส์ที่ท่านจะทำให้อิบาดัตของท่านนั้นเกิดความสมบูรณ์ก็คือการบริจาคท่านสามารถที่จะร่วมบริจาคได้กับทางรายการนะครับโดยติดต่อโดยตรงในเบอร์โทรศัพท์ นะครับของผู้ดำเนินรายการทุกท่านนะครับที่ท่านได้รับฟังอยู่ในคลื่นเสียง อะห์ลิสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์รายการหน้าต่างครูฟัรดูอีนนั่นเองวันนี้ผมขอฝากท่านทั้งหลายไว้แต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะพบกันใหม่ ในจุมอะห์ต่อๆไป วัลลอฮุมัสอูลอัยยะฮดียนาญะมีอันอิลาสวาอิสซะบีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์